เป็นไร อ๋อนี่
สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็น EP 2แล้วนะครับ
เฮ้ยอย่าลืมนะเรามีผลไม้นี่
ที่ผมยิงได้คิวนึงแล้วนะ แต่ว่าผมลืมกดอัดคลิปนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ
มีกินปอกมะพร้าวอย่างเดียวก็มืดแล้วนะครับพี่บอสจะไม่ลอกเลิกปอกมะพร้าวเลยนะครับโอ้โหระวังมือดิแต่นี่กำลังจะทำอะไรกันเนี่ย
ว้าวเจอเหรียญเยอะเลย ทุกคนอยู่จังหวัดไหนกันครับ
ที่ต้นเริ่มจากหุงข้าวนะ
อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกด้วยนะ
ทำการหุงข้าวนะครับหุงอย่างนี้ได้เลยเหรอวะ
EP 2แล้วว่ะ
ล่อทำอะไรกูแล้วบอสกูบอกแล้วนี่ไง นี่ล่อ กูบอกมึงแล้วระวัง
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมขอไปแลกของก่อนนะครับ ตอนนี้ผมก็มาแลกกระเป๋า 2 กระเป๋า3 แล้วก็
เกมนี้ มันต้องใช้โทรศัพท์บอสมา ทุกคนจะต้องเอานิ้วหนึ่งนิ้วเนี่ยไปจิ้มที่
ลูกซองนะครับ ได้แล้วโอเค
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้สมมติอย่างนี้
ได้กระสุนมาอยู่นะ
ลองถ้าไอ้วงกลมนี่มันไปหยุดที่นิ้วใคร นะครับ หยุด2นิ้วนี่2นิ้ว
แต่ผมจะไปที่อู่เรือเลยนะครับ
รอบแรกเอา2นิ้ว
โอเคครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาขับรถกันนะครับ มาขับเลยนะครับ มาเลย ขับหาคน ทุกคนผมเจอคนขับรถเหมือนผมเลย เมื่อกี้ผ่านหน้าผมไปเลยไอ้ผู้หญิงอ่ะ ทุกคน ดูตรงแผนที่นะ แล้ว EP 3ผมก็จะใส่ skill นิชามาเลย โอ้มันยิงผม จ้าจ้า ขอออมแป๊บนึงคน คนเดี๋ยวผมขอไปหารถใหม่แป๊บนึง โอ้ โอเคทุกคนครับ โอ้ผมเจอยาว่ะ ทุกคนอย่าดราม่านะครับผมไม่ได้ก๊อปปี้พี่อะไรนะ ไอ คนที่สอนไต่แรงอ่ะผมจำชื่อเขาไม่ได้อ่ะ นะคนที่เขาสอนไต่แรงอ่ะ อันนี้คือผมใช้สูตรเขาอยู่นะครับแต่ผมลืมเอา skill มิชามา เดี๋ยว EP 3เนี่ยผมจะเอามาเลย เปลี่ยนรถก่อน ทุกคนครับที่ผมแบบพูดไปนิดนึงนิดนึงแล้วก็ตัดเนี่ยทำไปนิดนึงแล้วก็ตัดเนี่ยเพราะว่าผมกลัวคลิปมันยาวนะครับผมขอเก็บอันนี้ก่อน เก็บแล้วเฮ้ยสปอร์ต สปอร์ตว่ะทุกคน เพราะว่าผมขับบิ๊กฟุตดีกว่าแล้วผมจะไม่เปลี่ยนอีกเลย คนผมเจอคน เมื่อกี้ผ่านหน้าผมอย่างเงี้ย ก็มันไปเองมันไปเอง มันไปเองเอ้ย แม่คน ถ้าขับรถโดยไม่ต้องลงรถ ถ้าทุกคนที่ผมบอกว่าขับรถโดยไม่ต้องลงรถผมก็ไม่ได้ก๊อปปี้พี่แปมนะ ห้ามดราม่านะครับ ทุกคนผมกลับ airdrop แป๊บนึงนะครับป.3 ผมขอฟาร์มก่อนนะครับทุกคน เฮ้ยครับผมก็ตายไปแล้วนะโอ้โห โดนเขาชาซะงั้นโอเคต่อรอ EP 3นะครับทุกคน เดี๋ยวดูแต้มก่อน อุ้ยบวก25ได้อยู่นะทุกคนเดี๋ยวรอ EP 3นะครับ บ๊ายบาย